กำหนดต่างๆเป็นอย่างไรเตรียมตัวยังไงเดินทางออกจากบ้านได้ไหมเคอร์ฟิวหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังช่วงหน้าชัดๆครับ อย่าให้กลิ่นปากตามหลอนใส่แมสเมื่อไหร่ผมใช้ซอลส์ เอาให้ชัด
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์วัฒนธรรมงดงามยิ่งใหญ่มรดกไทยสืบสานสัมพันธ์แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทยนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ขีดสุดของการช่วยปกป้องแดดจาก Nivea Sun Triple Protect ซึมไวช่วยปกป้องผิวสามขั้นจากแสงทำร้ายผิว ยู วี มลภาวะเผยผิวดูสว่างใสหนึ่งเดียวที่ช่วยปกป้องได้ถึงสามจาก Nivea Sun Triple Protect
กลิ่นหอมที่ใช่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่น่าประทับใจอัปเกรดใหม่ดาวนี่น้ำหอมพรีเมียมด้วยเทคโนโลยี Perfume Pearl เผยเสน่ห์แห่งความหอมสุดตราตรึงใจหอมติดทนนาน
พี่กู้ได้สามหมื่น
เอาหมื่นเดียว
ชีวิตต้องวางแผน อาจผิดแผน
อีกสองหมื่นนะอยู่ในบัตร
พอเหอะ
เงินติดล้อให้บัตรด้วย
ปวด บวม ฟกช้ำเฉียบพลัน ทาทันทีด้วย Reparil Gel N หลอดสีเขียว Reparil Gel N ปวดกล้ามเนื้อ ปวดคอ รับนะ รับไปเลย รับพริลสูตรร้อน หลอดสีเขียว นวดบรรเทาอาการ รับพริล
ครั้งแรก วิตามินในโลชั่น ของ Nivea ซี แอนด์ อี มีวิตามินซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิวดูใส ฉ่ำเด้งใน เจ็ด วัน Juicy Juicy การันตีด้วยยอดขายกว่า สาม ล้านชิ้น Nivea ซี แอนด์ อี ลองเลย
อาทิตย์นี้มาเอาใจช่วยสาวโสดที่สูงที่สุดในรายการ
เป็นสาวโสดที่สูงที่สุดเท่าที่รายการของเราเคยมีมา
เธอจะมาตามหาหนุ่มโสดที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป
ส่วนสูงของคุณบีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสองฮะส่วนสูงของคุณตั้มนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสาม ครับส่วนสูงของคุณปอนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด ฮะส่วนสูงของคุณอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหก ครับและส่วนสูงของคุณพีชนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้า
หนุ่มคนไหนจะได้มายืนเคียงข้างเธอรู้ไหมใครโสด สองพันยี่สิบเอ็ด อาทิตย์นี้ สองทุ่มสิบห้านาที
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้ อร่อย แค่ แปด บาท ลองเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เอาให้ชัด